เมื่อ switching ทำงานเต็มที่มันไม่ควรที่จะร้อนมากจนเกินไป หรือถ้าอุ่นๆได้ยิ่งดีเพราะอะไร
อืม
เพราะ มันจะสูญเสียน้อย คือพลังงานของ switching ที่มันเข้ามาเนี่ย สมมุติว่าเข้ามา1วัตต์ แล้วมันสามารถ burst ออกไปได้5วัตต์10วัตต์ นั่นคือ10เท่า มาเทียบกับหม้อแปลง หม้อแปลงแค่เสียบทิ้งไว้เฉยๆนี่ก็ร้อนจับไม่ได้แล้ว แล้วมันมาเอาอะไรมาร้อน ก็มันกินพลังงานออกมาแล้วสูญเสียในรูปของความร้อนที่อยู่ในตัวหม้อแปลงนั่นแหละคือความสูญเสีย
อืม
แต่ switching แทบจะไม่สูญเสีย ประมาณนั้นนะครับ
อืม คราวนี้เดินมาดูนี่นะอันนี้ก็เป็น
หมดแล้ว
แล้วมาดูไฮไลท์มาดูไฮไลท์ ตรงนี้ จุดประสงค์ที่จะมาวันนี้มาดูไอ้นี่ นี่ ตามมา30 ปีแล้วมันยังเก็บไว้ให้นะ อนุสรณ์เนี่ย
เติมไป
มาเดินมาเลย เนี่ย นะสมัยก่อนนะจะฟัง FM เนี่ยมันจะมี ทางนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องย้อนแสง เอาไปถ่ายไปให้น้องๆดู เนี่ย
สมัยก่อนวิทยุ FM ถ้าอยากฟังต้องมีเสาหรือแผงอากาศ
อืม
ไม่งั้นฟังไม่ได้
อืม
ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือจังหวัดหนองคาย เมื่อก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วจังหวัดหนองคายไม่มีสถานีวิทยุ FM เลยสักสถานี สถานีที่ใกล้ที่สุด ที่คนในหนองคายจะรับฟังวิทยุ FM ได้ก็คือจังหวัดอุดรซึ่งห่างจากตัวหนองคายวัน50
50 กิโล
กิโล แล้ว เรื่องวิทยุ FM ธรรมดาที่มีเสาติดกับเครื่องไม่สามารถรับสัญญาณวิทยุ FM ได้จึงจำเป็นต้องใช้แผงตัวนี้ ขึ้นเสาเหมือนเสาทีวีแล้วรับสัญญาณเฉพาะวิทยุ FM เท่านั้น
แผงนี้แผงต้นตำรับเลยนะ ได้รับมรดกมาจากน้าอีกรอบนึง แล้วก็ ไอโซ่ยึด ตอนนั้นทำอะไรว่ายืมเงินมัน กินเหล้าอะไรทักอย่างนี่แหละไม่มีเงินกินเหล้ามั้ง
มัน ไม่จ่ายตังค์เลยเอาอันนี้มาตึงไว้
ไม่จ่ายตังค์มันยืมเงินไปกินเหล้ากับเพื่อนไม่มีตังค์จ่ายมันก็เลยมันเลยยึดนี่ถ้าดูดีนะมันไม่ใช่นี่นะมันทองไอ้ทองเหลืองนะเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย
ชุบ
ชุบทองเหลืองมาเนี่ยยังคือแทบไม่เป็นสนิม สุดท้ายมาก็เอามาอะไรนะเอามาเป็นโครงหลังคา
เขียนไว้
นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าเพื่อนจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เนี่ย มันเป็นความผูกพันของเพื่อนประมาณ30 ปีที่แล้ว เห็นเป็นอย่างนี้นะ ทะเลาะกันบ่อยมากแต่ก่อน ระหว่างคนดีกับคนไม่ดีอยู่ด้วยกันคนนี้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่เดี๋ยวนี้พี่ก็เลิกแล้วนะเหล้าบุหรี่เดี๋ยวจะเริ่มอ้วนมันแล้ว
กินโคก็เยอะเป็นกระเพาะแล้วเพิ่งเป็น
เพิ่งเป็นเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินโค้กกินอะไร
อัน นี้กินเหล้าเยอะๆอย่างนี้หัวใจ เอาเลือกเอาน้องจะเลือกทางไหน กินน้ำเปล่าดีที่สุด
อั นนี้ถ่ายเห็นว่าเนี่ยนักอิเล็กทรอนิกส์รุ่นเก่าเขาประมาณนี้ ไม่ใช่แบบพวกเรารุ่นปัจจุบันนี้ขนาดกดคีย์คอมพิวเตอร์กดสั่งไอ้กดคอมพิวเตอร์เพื่อให้ทำรายงานส่งแม่งก็จะเป็นจะตายกัน ทุกวันนี้มันแบบนับถือคอมพิวเตอร์มากกว่าครูบาอาจารย์ มันก็ไม่ถูกต้องนะถ้าเป็น ช่างต้นตำรับมันต้องแบบนี้ มีอะไรจะเตือนสติน้องๆอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ไหม ฝากก็ได้ให้น้องมีกำลังใจ
ก็ยังไง ถ้าน้องๆเรียนอยู่นะขอให้ตั้งใจเรียน ครูโจเนี่ยเขาผ่านมาหมดเขารู้มาหมดละ เขารู้ สิ่งที่ไม่ดีเขาผ่านมาแล้ว แต่เขาก็ไม่อยากให้รุ่นน้องๆ ทำตามแบบเขา เพราะเดี๋ยวได้แค่นี้
อืม
ได้เท่านี้นะแล้ว
อืม
ถ้าทำดีตั้งแต่ตอนเนี้ย
มันจะยังไงใช่ไหม
มันจะดีกว่านี้อีก
อ่า
ศิษย์ต้องดีกว่าครู
คือ อ่า
ไม่ใช่ล้างครู ศิษย์ดีกว่าดีกว่าในทุกๆเรื่อง
คือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วยิ่งทำแล้วยิ่งดีขึ้นกว่าอย่างตัวเนี้ย โจอาจจะมี บ้านมีรถมีที่มีเมียคนเดียวแต่ถ้าน้องๆขยันตรงนี้ น้องอาจจะมีบ้านมีที่มีเมีย
มีโรงงาน
หลายๆมากกว่าครูโจอีก
มีเมียคนเดียวก็พอนะอย่ามีเมียเยอะ
ถ้าใครอยากได้แบบ ที่ดีดีกว่าต้องขยัน นะครับ
อืม
แค่นี้แหละครับ
นะโอเคโอเค